มันมีสี่ขาตามอยู่นั่นนั่งอยู่โต๊ะกินข้าวก็ตาม แมงมุม ไปลูกไป ไปอ่ะไปมีสี่ขานะไม่มีไม่เยอะนะ ไป ไปเร็วๆไปเลยไปไปไป มีกี่ขากันแน่สี่ขา เร็วเร็วเร็วไปลูกไป รู้แล้วว่าถ่ายรูปไปไปเร็วๆไปเร็วๆไปไป ไปไป ไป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  ออกไป ออกไป ยายไปทั่วเลยยายเธอไปทั่วเลยนะ อ่ะไปออกมาหน้าต่าง ไม่ยอมไปอ่ะ ไม่ยอมเลยละเออไม่ยอมเลยแหละอ่ะ ไปไหนก็จะนั่งไปเร็ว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 